แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมว่านะ นะครับ การทำ eBay หรือทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ผมว่าเรื่องของการหาสินค้านี่แหละ มันเป็นเรื่องใหญ่สุดแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่สุดแล้วนะครับ แล้วเป็นเรื่องที่ ผมว่าทุกคนน่ะเริ่มต้นยากก็คือตรงนี้แหละนะ ส่วนวิธีการสมัครหรือวิธีการ อ่า ผูกบัญชี Payoneer หรือว่าทำอะไรสักอย่างเนี่ย ผมว่าพวกนี้มัน มันไม่ได้มีปัจจัยที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้หรอก ผมว่าหลายๆคนที่ อ่า สมัครเสร็จ ทำทุกอย่างเสร็จ Account เรียบร้อย แต่ไปต่อไม่ได้เนี่ย สาเหตุก็คือ ไม่รู้จะขายอะไรอะ นั่นแหละคือปัจจัย นั่นคือประเด็นสำคัญ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเราควรจะเริ่มต้นให้มันง่ายที่สุด คำว่าง่ายของผมหมายถึงว่าคุณมีอะไรใกล้มือหรือคุณมีความถนัดอะไร ควรเอาสิ่งพวกนั้นน่ะมาขายก่อน เพราะมันเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วดูด้วยนะว่าสินค้าที่เรามาขายเนี่ย มันต้องประกอบหลายๆปัจจัย เอ่อ บางคนเอาครกไม้มาขายอย่างเงี้ย ครกหินอย่างเงี้ย โอ้โฮ นะครับ ถ้าเรามีความชำนาญแล้วเนี่ย มันก็จะไม่แปลกอะไรเลยครับ ถ้าเราผ่านการขายมาสักพักเนี่ย การขายครกไม้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ใช่เรื่องยากยังไงโค้ช เพราะว่าเราก็เริ่มรู้แล้วไง เราก็เริ่มรู้เรื่องของอะไรครับ เริ่มรู้เรื่องของวิธีการจัดส่งแล้ว ครกไม้เนี่ย คุณจะส่งอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากทางเรือ ถูกไหม <chuckles> คือถ้าคุณจะส่งทางอากาศอะ น้ำหนักอยู่ประมาณ ห้า กิโลเงี้ย สามถึงห้า กิโลเนี่ย โอ้โฮ ค่าส่งไปเท่าไรครับ ประมาณ สามพัน ในช่วงเริ่มต้นคุณไหวไหมอะ ถ้าคุณแบบต้องจ่ายค่าขนส่ง สามพัน น่ะ ม มันไม่ไหวไง แล้วถ้าเกิดส่งไปแล้วมันมีความผิดพลาดอีก ความผิดพลาดหมายถึงว่าส่งไปแล้วเนี่ย เกิดของเสียหาย หรือลูกค้าไม่รับของงานใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไม ทำไมเราถึงบอกนะครับว่ามันควรเริ่มต้นที่ง่ายๆ สินค้าไม่ต้องหนักบ้าก หนักมาก มีความเป็น ถ้าแบรนด์บางเบาในการเริ่มต้นได้ยิ่งดี ของบางอย่างอาจจะเริ่มต้นได้ที่ราคาแพงนะครับ ราคาแพงมาก มีของแบบเนี้ยนะครับ หาเจออยากขาย เอาง่ายๆแค่ แค่คุณชิ้นแรกคุณก็ไม่ผ่านแล้วครับ เพราะ eBay มีกฎอะไรครับ สำหรับมือใหม่ใช่ไหม ลง limit ไม่เยอะนะครับ limit ได้น้อยมาก แล้วก็คุณจะมาขายของแพงๆเนี่ย eBay จะมองว่าคุณมีความชำนาญแล้วหรือยัง ถูกไหม เขาอาจจะปิดร้านเราชั่วคราวได้นะครับ แล้วก็สินค้าตัวนั้นน่ะ ต่อให้คุณขายได้เนี่ย บางทีเขาก็ขอยกเลิกกับลูกค้าแทนเรานะ เพราะเขาก็ไม่มั่นใจว่าเราเนี่ยจะส่งของให้กับลูกค้าได้ไหม ก็เสียความน่าเชื่อถือหรือเสียความมั่นใจของตลาดไปใช่ไหมครับ อันนี้เป็นข้อปัจจัยสำคัญที่ eBay อยากจะให้ทุกคนเริ่มต้นอะไรที่แบบว่าไปทีละสเต็ปเนาะง่ายๆนะครับ ของใกล้ตัวมีอยู่เยอะเลยครับเนาะ แล้ว eBay ก็ขายได้ทุกหมวด ไม่ว่าจะเป็น อ้าว ไล่ตั้งแต่ขายดีนะ ไล่ตั้งแต่สมุนไพร เมื่อ สองสาม วันเนี่ยนะครับ ก็มีคนเขาถามมาว่าอยากจะขายพวกเม็ดพริกไทย ขายได้ไหม ขายได้นะเม็ดพริกไทยอ่ะ แต่ผมแนะนำนะ นะครับ ถ้าเป็นเม็ดพริกไทยเนี่ย มัน มันควรจะเป็นที่แปรรูปแล้วอะ ไม่ใช่คุณเอาแบบสดๆไปนะ <chuckles> สดๆไปอย่างเงี้ยนะครับ คืออันเนี้ยกระบวนการจัดส่งมันก็ยากแล้ว ถูกไหม เอาก็ ผมเห็นนะ หนูเห็นนะว่า อ่ะ อย่าง อย่างบริษัท Fast Ship เนี่ยเขารับ รับส่งของสดใช่ไหมครับ อ่า ของสด แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะถือของสดๆไปให้เขาส่ง ไม่ใช่นะครับ วิธีการแพ็คของคุณมันจะต้องเรียบร้อยนะ ทำยังไงก็ได้ให้ของมันแบบ มันไม่เน่าอ่ะ ไม่เสีย อืม งั้นถ้า ถ้าเราแพ็คของสดเนี่ย แน่นอนนะ เราต้องมีอะไรฮะ เครื่อง เครื่องแพ็ค ใช่ไหม เครื่องแพ็ค ที่แบบมันรีด เขาเรียกว่าอะไรนะครับ โอ้ เคยเห็นตามห้างไหม นะครับ เขาก็จะรีดสิน อ่า พวกของสดเนี่ยให้มันแนบกับถุงเลยอะ ผมไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะ เครื่อง เครื่องซีลแบบเนี้ยนะครับ คือโดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดเจอของสดๆอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากจะขายอยู่แล้วอะ เลี่ยงนะครับ เพราะมันมีของที่น่าขายแล้วเราสามารถขายได้อีกหลายอย่างเลย มันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าต้องเป็นของสดอย่างเดียว แต่ถ้าจำเป็นแบบก็บ้านหนูปลูกพวกอย่างเงี้ย อยากขายของแบบเนี้ยบน eBay สามารถทำได้ไหม อันนี้มันทำได้แต่คุณก็ต้องหาวิธีการนะครับ ที่ชัดเจนเนาะ แล้วค่อยก่อน ก่อนค่อยส่งสินค้านะครับ อันนี้คือข้อปัจจัยหลายๆอย่างที่หลายๆคนรู้สึกว่าทำไปแล้วรู้สึกอยากเลิก มันยุ่งยาก มัน อ่า ไม่เป็น สู้ขายในเมืองไทยดีกว่านะครับ อ่ะ พอคุณขายในเมืองไทยคุณก็เจอปัญหาเรื่องของการตัดราคาอีก <laughs> บางคนเนี่ย มาๆไปๆนะ ไปๆมาๆนะไม่ต้องอะไรลูกศิษย์ผมนะ อืมพอ ส่งไปต่างประเทศมากๆเริ่มเจอปัญหาเอากลับไปขาย ในเมืองไทย นะครับพอขายในเมืองไทยเริ่มเจอตัดราคาอ่ะอยากกลับมารื้อฟื้น eBay อีก เออ คุณเอาสักทางใดสักทางหนึ่ง นะครับปัญหามันมีอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะขายที่ไหนอ่ะ มันเจอปัญหาอยู่แล้ว แล้วไม่ว่าเราจะหนีจากที่นี้ไปที่นั้นทุกที่มีปัญหาหมดอะเพียงแต่ว่าเราต้องเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปัญหาแค่นั้นเอง เนาะ อยู่กับความเป็นจริงอะ ง่ายสุด นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจะสอนหาสินค้านะ นะครับเอาแบบ เอาแบบง่ายๆเลย วิธีแรกเลยนะครับวิธีแรกก็คือเราเราจะต้อง อย่างแรกเลยเราต้อง เราเราจะต้องรู้ก่อนว่าอะไรมันขายได้สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องรู้ก็คือรู้ความต้องการ ของลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าต้องการสินค้าอะไร เราต้องรู้ก่อนว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไรเราถึงจะหาสินค้าแนวนั้นน่ะ แบบนั้นน่ะเอามาขายได้ นะครับ มันจริงไหมที่โค้ชบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ขายได้ทุกหมวดน่ะ นะครับ เราก็ อ่าอย่างแรกเนี่ยนะครับเรามาที่กล่อง search ก่อน นะครับ มาที่กล่อง search ก่อนนะ eBay เนี่ยมีกล่อง search ไว้เนี่ย นะครับ เอาไว้ ให้ลูกค้า หาสินค้านะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าหาสินค้า เนาะ มาค้นหาตรงเนี้ยความต้องการของลูกค้า คราวนี้ในช่องนี้นะครับมันจะต้องใส่ ในเรื่องของ keyword เป็นหลัก นะครับ keyword นะฮะ เนี่ย keyword ตรงเนี้ย นะเราจะต้อง เอา keyword มาใส่ นะ keyword นะ เพราะ keyword คือคำค้นหานะครับ keyword คือคำค้นหา ของ ลูกค้า นะครับเขาต้องการหาอะไรเนี่ยเขาก็จะมาค้นหาในจุดนี้แหละ นะครับ แล้วในจุดนี้เขาสามารถพิมพ์ หา สินค้าเนี่ย ได้ แบบยาวๆเลย นะครับแบบยาวๆเลย นะยาวๆหมายความว่าเขาสามารถที่จะใส่ keyword กี่ตัวก็ได้ นะครับตามที่เขาต้องการเลย บางคนอาจจะ ลูกค้าบางคนอาจจะหาเสื้ออาจจะใส่ T-shirt ไปแล้วนะครับ บวกกับหาเชิ้ตสีแดง บวกกับผ้าคอตตอน อ่า บางคนบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอตตอนแล้วบางคนบอกว่าขอเป็นผู้ชายนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ค้นหาก็มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ นะครับ สมมติว่าเรา เราจำลองตัวเราเนี่ยเป็นลูกค้านะครับ หาทีเชิ้ตนะ หาเสื้อยืดนะ เชิ้ต อ่ะ สีแดงนะครับ มีอะไรอีกไหม คอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ เราเป็นลูกค้านะ อ่ะ สำหรับนะครับ ผู้ชายครับ อ่ะ ลองกด search ดูครับ ปึ๊บ อ่า เราก็เจอแล้วเห็นไหมครับ เสื้อสีแดงสำหรับผู้ชาย เนาะ เนี่ยคำค้นหามันสำคัญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างแรกเลยที่ ที่เราจะรู้ความต้องการของลูกค้า ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้า search อะไรมา นะครับ เป็นเรื่องสำคัญ เอาเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นคำไหนเป็นคำที่ลูกค้า search มานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คุณก็ต้องรู้จักสินค้าคุณพอสมควร ถูกไหม แต่ว่าวันนี้เราต้องการเอาเสื้อที่เอาเสื้อมาขายเนี่ยนะครับ เสื้อที่เรามีอยู่เนี่ย หรือว่าเราชอบแนวเนี้ย เพราะตอนต้นผมบอกไปแล้วว่าเราอาจจะขายของในสิ่งที่เรา เราชอบก่อนก็ได้ ใช่ไหมครับ สินค้าที่เราอยาก เรามีก่อนอะ ที่เราถนัดอยู่ก่อนก็ได้นะครับ เราก็มาดูคราวนี้ สังเกตไหมครับว่า เจ็ดหมื่น เลย มันมาทุกประเทศเลยครับ คราวนี้เราอยากรู้ว่าของเสื้อยืดไทยๆเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ เราก็อาจจะใส่คำว่าไทยเข้าไปนะ เพิ่มเติมเข้าไปนะ อ่า อันนี้สมมุติว่าเราจำลองเราเป็นลูกค้านะ เออ แคบลงไหม แคบลงเลยครับ แคบลงเลย เป็นเสื้อมวยไทยนะครับ อ่า ส่วนใหญ่เป็นมวยไทยธงชาติไทย เห็นไหมนะครับ สำคัญมากนะ การที่คุณจะขายของได้ไม่ได้เนี่ย ปัจจัยแรกเนี่ย word สำคัญมาก เราทำยังไงให้ลูกค้ามาเจอเราให้ได้นะครับ พอลูกค้าเจอเราแสดงว่าเราหาสินค้าที่ตอบโจทย์หรือความต้องการของลูกค้าได้ โอเคไหมนะครับ คราวนี้เห็นไหมจาก เจ็ดหมื่น เหลือ สามสิบสี่ รายการ แล้วมันขายได้แล้วหรือยัง ยังเลยครับ ยังเลย เพราะอะไร เพราะรู้ ทำไมถึงรู้ว่ายังอ่ะโค้ช ก็เพราะว่านะครับ ตัวเลขเนี่ยมันยังเป็นสีดำอยู่ไง เนาะ มันยังเป็นสีดำอยู่ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันขายได้ไหมนะครับ ก็ให้เรามากดตรง Sold Item ตรงนี้ครับ เนี่ย Sold Item ตรงนี้ อ่า จากตัวสีดำก็เป็นตัว ตัวอักษรเป็นสีเขียวนะครับ ก็แสดงว่ามีการขายได้แล้ว ถ้าเราเห็นราคาขีดฆ่าแบบนี้ ก็แสดง แสดงว่านะครับ เขามีการ offer กัน ก็คือต่อรองราคากันมานะครับ แบบนี้เลยเนาะ ก็จะมีราคาเนี่ยนะฮะ เนาะ ทั้งเห็นไหมมือสองนะครับ Pre-owned นะครับ พันกว่าก็มีนะครับ อ่า แบบเนี้ยเนาะ บางครั้งของที่เราไม่ใช้แล้วอะ เสื้อผ้าหรือสินค้าที่เราไม่ได้ อ่า ไม่ได้เอามาใส่แล้วนะครับ หรือเราจะเสื้อมันยืดมันหดลงนะครับ เสื้อมันหดลงนะ เราก็เลยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ไม่ได้ <chuckles> หดลงหรือเราอ้วนขึ้น อันนี้ไม่รู้นะ แต่ทุกคนต้องพิจารณาตัวเองดูนะครับ มันหดลงหรือเราอ้วนขึ้น เออ นะครับ แต่ให้รู้แน่ๆว่าถ้าเป็น เนี่ย เสื้อมวยไทยอย่างเงี้ยนะครับ ขายได้แล้ว อืม เสื้อพวกมวยไทยหรือไทยอะไรเงี้ย เราหาได้ที่ไหนบ้างอะนะครับ โอ้ ก็เสื้อมวยไทยนี่ก็เกลื่อนเลยใช่ไหมนะครับ ตลาดนัดเอย จตุจักรเอยนะครับ หรือใกล้บ้านเราเอย ตัวละแบบหลักร้อยอะนะครับ แล้วที่สำคัญของแบบนี้ น้ำหนักเยอะไหม ไม่เยอะเลย เรียกว่าถ้าเกิดคุณเริ่มต้นขายของที่มีอยู่แล้วอะ ของมือสองของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในบ้านเราที่เราไม่ใส่แล้ว หรือเราไม่ใช้แล้วเนี่ย อย่างแรกก็คือมันไม่มีต้นทุน เพราะคุณไม่ใช้แล้วอะครับ ไม่ใช้แล้วอะ เก็บไว้ก็รกตู้เสื้อผ้ารกบ้านเปล่าๆ ใช่ไหม ก็เอามันมาขายบน eBay นี่แหละ อย่างที่สองก็คือ เหมือนที่เราคุยตั้งแต่ตอนต้น น้ำหนักมันเบาไหม เบา โอ้ ผมว่าเบากว่าโคกเยอะนะครับ อืม เบากว่าโคกเยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มต้น อะไรเนี่ย คุณต้องดูด้วยนะครับว่าเรามี เราเชี่ยวชาญแล้วหรือยัง เราถนัดแล้วหรือยัง ถ้าเกิดเรายังไม่เชี่ยวชาญ ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดว่าคุณยอมรับความเสี่ยงได้นะครับ ไม่เป็นไร ยอมรับความเสี่ยงได้ มันหนักก็รับได้ ถ้าเกิดมันผิดพลาด โอ้ สามพัน เอง ไม่แปลกนะครับ แต่อย่าบ่นนะ <chuckles> อย่าบ่นนะ โอ้ เนี่ยขายของไปต่างประเทศไม่ไหวเลยอะ เออ นะครับ ค่าส่งก็แพง แล้วแถมยัง อ่า ลูกค้าบอกขอส่งคืนไม่ได้ขนาดอีก นั่นนะครับ นั่นหมายความว่าแสดงว่าเรายังแก้ปัญหาไม่เป็นถูกไหมนะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษล่ะ ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ เราก็เปิดแท็บใหม่มาอีกแท็บนึงนะเนาะ แล้วก็ไปที่ Google Chrome ตรงเนี้ยนะครับ แล้วไปที่ เก้า จุดนะครับ เก้า จุดตรงนี้ คลิกเข้าไป มันจะมีแปลภาษาอยู่ฮะ แปลภาษาอยู่ตรงนี้ เอาคลิกเข้ามาครับ อ่า ถ้าเรา อ่า อยากขายอะไรนะครับ แล้วเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็แค่มาพิมพ์ในส่วนเนี้ยนะ คราวนี้แปลภาษาเนี่ยมันก็จะมีเยอะมากเลยครับ มันจะมีแบบประเทศต่างๆเนี่ยที่เราแปลได้เลยเยอะแยะเลยเนาะ เยอะแยะเลยนะครับ เราก็ อ่า ลองแปลดูนะครับ แต่หลักๆที่เราใช้เนี่ย เราก็จะใช้ไทยกับอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะเป็นภาษาที่สากลแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์ด้วยภาษาอะไรเนี่ยนะครับ เราต้องมาเลื่อน แตะตรงนี้ก่อนนะครับนะ เป็นภาษานั้นๆก่อน เป็นภาษานั้นๆก่อนนะครับเนี่ย อืม แล้วไม่ว่าเราจะแตะอะไรนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะสลับให้เราเลยทันที อ่ะ สมมติว่าผม อ่า พิมพ์ อ่า เสื้อยืด เสื้อยืดนะครับ เสื้อยืด อ่า นะครับ เสื้อยืดนะ อืม ผู้ชาย ผู้ชาย ปึ๊บ นะครับ มันก็แปลภาษาอังกฤษให้เราแล้ว เห็นไหมครับ เราไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษก็ได้นะ นะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะทำ eBay ได้แล้ว และเรียนรู้ได้แล้วนะครับ เสื้อยืดผู้ชาย อ่ะ มันมีเอกลักษณ์ไหมนะครับ เอกลักษณ์มันคือมวยไทย ไทยใช่ไหมครับ เนี่ย อืม แล้วมันมีลักษณะอะไรที่แบบโดดเด่นไหม เช่น มันเป็นผ้าไหม เป็นคอตตอนอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เป็นคอตตอน เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ้ายนะ คอตตอนนี่ฝ้ายนะครับ ผ้าฝ้ายนะ โอเคไหมครับว่ามันก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่ก๊อปฝั่งนี้ครับ ปึ๊บ คัดลอกนะ ไปที่หน้า eBay เริ่มต้น วางนะครับ แล้วกดเซฟ อ่า เห็นไหมครับว่า โอ้ มีคนขายเยอะเลยนะ นะครับ แล้วที่สำคัญ มีคนต่างชาติขาย ขายเสื้อมวยไทยด้วย เออ เป็นไงอะนะครับ เนี่ย เราอะมัวแต่ไปเอาของจีนมาขายนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาเอาของไทยไปขายเนี่ยนะ from Poland นะครับ from United นะครับ เห็นไหม มีคนไทยขายอยู่ไม่กี่คนเองนะครับ เห็นไหมอะ แล้วสินค้าพวกนี้ฝรั่งอ่ะเขาต้องการซื้อกับใคร เขาต้องการซื้อกับต้นแบบก็คือ original เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าเออคนโปแลนด์ขายนะครับ ก็ช่างเขาไปเนาะก็จะมีฝรั่งบางคนที่อยากซื้อกับต้นแบบจริงๆเนาะใช่ไหมฮะ เหมือนมวยไทยอ่ะนะครับ ที่เรารู้กันเนาะนะครับ มวยไทยนี่มียิมอยู่ทั่วโลกเลยนะ เกือบทุกประเทศเลย บางทีฝรั่งเนี่ยเขาก็มาเรียนรู้มวยไทย ศาสตร์มวยไทยของเรา แล้วเขาก็ไปเปิดสอนที่ประเทศเขา แต่มันก็จะมีฝรั่งที่แบบว่าประเทศเขาก็มียิมมวยไทย แต่มันไม่ใช่คนสอนเป็นคนไทย เขาก็บินมาเรียนกับคนไทย ใช่ไหมฮะ เขาอยากเรียนกับอะไรครับ กับต้นแบบ original ทำไมมันถึงมีการจ้างครูมวยไทยไปสอนต่างประเทศ โอ้โห เยอะแยะ ยิ่งญี่ปุ่น อังกฤษ อเมริกานี่เยอะมากใช่ไหมฮะ แล้วก็แถบตะวันออกกลาง พวกอิหร่านอย่างเงี้ย มีครูมวยไทยอยู่เยอะมากนะ นะครับ ผมก็ไม่ได้ถนัดกีฬามวยไทยนะครับ ไม่ค่อยชอบต่อยชอบเตะ ชอบหล่อๆไปวันๆ <laughs> นะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ แต่พอรู้นะครับ คือเราขายของพวกนี้ เราขายของให้คนต่างประเทศ บางทีเราต้องรู้เทรนด์หรือรู้กระแสบ้างนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยจับทางถูกนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูนะว่าตัวเลขสีดำเนี่ยก็ยังขายไม่ได้เนาะ เราจะดูนะครับว่ามันขายได้แล้วหรือยังนะครับ เราก็กดตรง Sold Item ครับ พึบ อ่า เป็นไงฮะ มวยไทยขายได้แล้ว เห็นไหม ขายได้แล้วนะครับ อืม นะครับ เห็นไหมฮะว่า เขาก็อยากซื้อกับคนไทยด้วยกันนี่แหละนะ เออ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ หมายถึง ขอโทษที เขาอยากซื้อกับคนไทยมากกว่าเนาะ เห็นไหมครับ นี่ ขายได้นานยังนะโค้ช เพิ่งขายไปเมื่อวันที่สองนี่เองเนาะ ในเมืองไทยมีไหมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเสื้อกล้าม ผมไปดูราคาเท่าไหร่ฮะ ผมไม่ ผมไม่เข้าไปนะ เพราะว่าเดี๋ยว TikTok แบนผมอีกฮะ <laughs> ตอนนี้มันอยู่ที่อะไรฮะ มันอยู่ที่แอปคู่แข่ง TikTok นะครับ ขายเท่าไหร่ กำไรเหลือเฟือไหม เนี่ยคือเสน่ห์ของการขายสินค้าในเมืองไทยครับ การขายสินค้าไทยไปต่างประเทศขอโทษที เนาะ เพิ่งขายไปวันที่สองนี่เองนะครับ โอ้โห ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งประมาณสักเท่าไหร่ฮะ อ่ะ ผมให้เต็มที่เลย สามร้อย เนาะ ห้าร้อย ก็ยังได้กำไรเท่าไหร่ฮะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ สมมติว่าค่าส่ง ห้าร้อย นะ เอาแพงๆอ่ะ ห้าร้อย บวกต้นทุนสินค้านู่นนี่นั่น ทุกอย่างนะครับ สัก หกร้อย ได้ไหมอ่ะ หกร้อย ยังเหลือกำไรอีกประมาณเท่าไหร่ฮะ ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท โอ้ โอเคไหมอ่ะ นะครับ เนาะ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับ แล้วยังมีอีกหลายแบบเลยครับเนี่ย อีกหลายแบบเลย ให้คุณเลือกเลือกหาดู เห็นไหม นี่คือวิธีการหาความต้องการของลูกค้านะครับ เนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ที่คุณจะเอาอะไรมาขาย คือคุณไม่ต้องแบบ อ่า ไปดำผุดดำว่าย เอ้ย ฝรั่งต้องการอะไร เราต้องไปเดินกาดไหม เอ่อ ต้องไปเดินกาดคนเดินที่เชียงใหม่ไหมนะครับ หรือว่าเราต้องไปเดินจตุจักรเพื่อไปดูว่าไปแอบส่องดูว่าฝรั่งเขาแอบมาเดินจตุจักรเขาซื้ออะไรกัน โอ้ นั้นแบบวิธีการนั้นเหนื่อยแล้วก็โบราณแล้ว เหนื่อยแล้วก็โบราณแล้ว เรามีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือวิธีการนี้แหละ แต่ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย เรามาใช้อะไรครับ แปลภาษานี่ไง แปลภาษา ช่วยได้ตลอดครับนะ ช่วยได้ตลอด โอเคไหมอืม ไม่ยากเลยนะ นะครับ นี่คือวิธีการง่ายๆ ยากไหม eBay ไม่ยากเลย แล้วถ้าเกิดคุณเจอในแหล่งออนไลน์ด้วยกัน ต้องซื้อของไหม ไม่ต้องครับ ทำอะไรครับ ก็ไปเอารูปภาพมาก่อนฮะ นะ แต่เนื่องจากว่า eBay เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ เอ ไอ เขาดีมากนะครับ เนาะ เขาจับได้นะว่าคุณ Copy ภาพมาหรือไม่ Copy ภาพมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่เราได้มาเนี่ย เราควรไปตกแต่งก่อนนะ อ่า เว็บไซต์ที่ผมแนะนำเนี่ย ตกแต่งภาพนะครับ ที่ผมคิดว่าง่ายสุดละ ก็คือ Canva ตรงนี้ครับ อืม Canva ตรงนี้นะ อันนี้คงไม่ต้องสอนนะครับ เพราะว่ามีคนสอนใน YouTube เยอะแล้ว เพื่อนๆก็ลองไปหาดูวิธีการทำ Canva เอานะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แค่นี้แหละ แล้วเราก็เอาภาพนะ มาลงขายก่อนนะ เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายเลยนะ ใช้วิธีการไปไดคัตภาพมานะครับ แล้วก็มาตกแต่งที่ Canva นะครับ เราให้ที่ไหนเป็นสต็อกให้เราฮะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เวลาที่เราขายได้ปั๊บ เราก็เดินไปหยิบมาแพ็คให้ลูกค้า มีความเสี่ยงไหม ไม่มี